ครับมาชมกันเหรียญที่3นะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อมครับเหรียญหล่ออรุณเทพบุตร นะครับ เป็นพระไม่ได้ใช้นะครับพระบ้านนะครับ ถึงแม้องค์นี้จะเลี่ยมกรอบใช้นะครับยังไงพระก็ไม่สึกถูกต้องไหมครับ นี่ แต่องค์นี้ ที่แรกผมก็ดูมันเหมือนพายเงินนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นอะไรนะครับดูเทาๆนะ ลงกล้อง 1000X ก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องบอกจะพ่นสีมันจะพ่นแบบนี้หรือมันแลบสีเอาผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ทีแรกก็ยังมองเฮ้ยมัน สำริดกลับเป็นเงินหรือเปล่าหรืออะไรพวกนี้นะครับเนี่ย แล้วดันเลี่ยมกรอบแบบนี้แล้วด้วยนะครับมันจะเอ็กซเรย์ไม่ได้นะครับมันจะเอ็กซเรย์ไม่ได้ สิ่งที่สำคัญครับเนี่ย อะระหังนะครับเนี่ยอะระหัง ความเป็นธรรมชาตินะครับแบบนี้เขาเรียกว่าจานเปียกนะ จานตอนไหนครับจานตอนเป็นหุ่นเทียนนะครับไม่ใช่จานตอนเป็นโลหะร้อนๆมันไม่มีใครก็ทำนะครับ ไม่มีใครก็ทำ มันมีอยู่ ท่านหนึ่งเนาะเขาอธิบายเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินเนาะ เขาบอกว่าเนี่ยตอนงอเนี่ยพอโลหะออกมาร้อนๆงอร้อนๆหรือได้แกนมาตรงๆแล้วไฟลนให้มันร้อนแล้วเอามาอังติดโอ้ยใครก็ทำกันอธิบายไปได้มันเป็นไปไม่ได้ครับ อันนี้ก็เช่นกันไม่มีหรอกครับว่าหล่อเสร็จแล้วจะมาจานมันไม่ใช่ลักษณะนี้คือก็จานในหุ่นขี้ผึ้ง นะครับเนี่ย ร่องรอยการจานนะครับสนงสนิมอยู่ในร่องนะครับมีความเก่า2460นะครับ2460สวยงามนะครับ3เหรียญนะครับ นี้เหรียญที่3อรหังนะครับนะโมพุทธายะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะนะ มะอะอุหรือเปล่ามะ ตัวไหนอะนะนะมะพะนะโอ้ยผมอ่านไม่ค่อยเป็นนะครับนะครับ นะโมอะนะมะอะมะอะอุมะอะอุอะไรว่าไปตามนั้นนะครับนะ แต่ว่าก็พุทธคุณนะครับในเรื่องของ <coughs> แคล้วคลาดนะครับปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับเหรียญนี้ก็ แล้วแต่ท่านจะเล่นนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าผมดูพระโบราณนะครับ มันแท้ตาเปล่า แล้วมันแท้ตาเปล่า ไม่ต้องอะไรเลยนะครับเนี่ย งานมันแท้ตาเปล่านะครับ ดีกว่าไปเล่นในใหม่ๆนะครับเพราะว่าร้อยกี่ปีแล้วเนี่ย108 ปีแล้วนะ2460นะครับ